Happy Birthday New Year หลังจากเมื่อคืนนี่ปาร์ตี้บ่พริกเกลือกับบ่ได้กรอกพี่น้องมากรอกยามมื้อคืนเอาโอ้ยังเว้นเอา <laughs> ถ้าเพิ่นก็สิได้เวลาตัดเค้กแล้วนะฮะเพิ่นน่ะซุ่มอยู่ข้างหลังพุ่นพลาสติกเอาออกยังพลาสติกที่มันขอบค่ะ <laughs> เอาออกยังเอาช้อนตักกินโลดเออมันจังกินง่าย
ไปเด็ก
นี่แช่เย็นแช่ซ่องอันนั้นไว้อิหยังก็ล่ะนี่เป็นเคล็ดเป็นเคล็ดเอองั้นเรากินก่อนพนักงานถามว่าเอาเทียนไหมเลือกเลยนะคะว่าซั่น
เดี๋ยวใส่จานเลยดิจับกินโรตีนี่
เอาพี่พี่พี่เรียนตองอย่างนะกินเลย
เนี่ยแซ่บเฮียเด้อหน้ามันเฮียเด้อ
เย้ เมื่อคืนเค้กอันร้านอยู่เครือนะ
เออ
เย็นว่าที่เป็นข่าวช่วงนึงนะ
หน้าพระ คาวา
เฮ็ดร้านสกปรกนะ
เป็นไงอยู่หลังร้านมันแบบนี่บ่
มันหนีหนีหนีอหย่างแล้วเฮ็ดไปเบิ่งร้านมันสกปรกสกปรกที่เขาโพสต์ลงเพจ
อยู่ในเครือ
ปอนด์ละร้อย
เอ็ดแบบถือกันละ
ซื้อกินประจำ
เอาเฮ็ดสุกขึ้นมาไปหยัง
ซื้อตัวแต่มันสกปรกนี่แหละ
เอาซ่อนที่ละตาแค่ซ่อนกินแต่หนามันนี่
มึงอย่าถ่ายอะไรเถอะ
แซ่บบ่แม่
แบบนี้
หวานบ่พอดี
พอดี
เบิ่งในเซเว่นเนี่ยป้อนน้อยๆนึงร้อยร้อยกว่าบาทที่กูไปอั่นเบิ่งมื้อวังเว้นนั่นแต่ว่าคนมันหลายกูเลยบ่ได้ซื้อ
ระหว่าง
อันนี้สองร้อยห้าสิบใช่บ่
ก็ไปซื้อเซเว่น
บ่มันป้อนน้อยๆนึงเด้ว่าแต่ว่าเซเว่นก็แซ่บอยู่เนาะบ่ได้ตัดได้แล้วเขามาเป็นปอนด์เลยหลานชายกำลังทำการอั่นหั่นเค้กไปให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะหลานชายสุดที่รักฮะใส่ละหมองโม่
ลูกค้าเลย
ยังก่อ
คืนกำไรให้ลูกค้าเลยสิ้นปีเลยดิ
โอ้เสียวจะขวด
เอาสามขวดได้บ่
เบ้
สามขวดได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้
โอ้ยขนาดเราสิไปอุดหนุนตลอดเลย
เบ้ขนาดนี้ใส่ละหมองโม่
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนี่
ไม่แต่
ไม่ได้ยินหรอก
อยู่ใส่เลย
เดี๋ยว
มาทำบุญน้ำเพิ่นพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดไอ้ต้นเงิน
สองร้อยแล้วบ่เฮา
ถูกต้องเลย
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบเจ้าได้สองร้อย
ปาด ซุ่มขนตาก่อน
ใกล้จะเท่ากันแล้วใกล้จะเท่ากันแล้ว
บ่เหยอะบ่เหยอะ
เพียงใจสามขวด
เออจัดไป
ใกล้จะเท่ากันแล้ว
สามลังก็ว่าไป
สามลังวิเลียมเรียมเบาแล้ว
ดูร้านเลยไปเอาร้านเลย
โบนัสโบนัสข่อยออกก่อน
สามขวดได้ยี่บ่หมดแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เพิ่งมาแล้วเพิ่งมาแล้ว
เอาไป ไปไปพ่อนไป
ขอให้ผิงผิงมียอดทะลุทั้งร้านค้าทะลุสองร้อยล้านนะคะแล้วก็ยอดชม
โอ้ขอบคุณค่ะ
YouTube สอง สองร้อยล้านวิวเหมือนกันค่ะ
โอ้ขอบคุณแล้วก็อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อย
แล้วก็ให้เอฟซี
คนที่ติดตาม
คนที่ติดตามผิงผิงทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะคะ
แล้วก็ใครที่อยากทำบุญที่วัดหรืออะไรที่หมู่บ้านก็บอกได้นะ
ใครที่อยากทำบุญก็ติดต่อผิงผิงได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านของผิงผิงเองค่ะ
เออ
พัฒนาชุมชนเราเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะสาธุขอบคุณจ้า โอ้ทีมงานทีมงาน
โยกสะก่อนนี่
โอ้เอาโอ้นักร้องนักร้อง
สูอยู่ทั้งฟ้า
กับแทนอยากสิจอง
ยอดยอด สามขวดไว้ล่ะ
ไป บอกว่ามันมันที่ข่อยบางเดี๋ยว
บอกบอกว่าพิงพิง
บ่ได้ไปแห่น้ำมันนข่อยสิไปอันข่อยสิไป ข่อยสิไปล้างถ้วย เข้าเจ้าครับ เข้าเจ้าก็สิแห่ไปร่วมกันอยู่วัดแล้วก็ เอ่อ แล้วก็สิไปถวายอยู่วัดนะฮะ ใครที่จะ ผู้ใดที่มีแบบว่ามีจิตศรัทธาที่จะร่วมเอ่อ สร้างโบสถ์สร้างวิหารอยู่วัดเพิ่นก็รับอยู่เด้อพี่น้องแต่ข่อยบ่มีเวลาไปถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเพิ่นรับตลอด เขาเจ้าก็สิแห่อ้อมบ้านไปเรื่อยๆ พอดีเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาซอยบ้านข่อยข่อยเพิ่นก็ข่อยก็เลยอั่น เฮ้ยเต้นว่า
ขอบคุณนะคะ
อ่ะวะ ทางว่าเสีย ไปแล้วพี่น้องคุณ เอ้ยเดี๋ยวข่อยโอนมาเด้อ ตอนนี้ เอาได้ยังนั่น จอดรถกลางทางเลยพี่น้องไปหาล้างถ้วยล้างซ้ำกันวะเนี่ย บ่ได้ไปแห่นะเพิ่นดอกเพราะว่า ข่อยเวียกหลาย นึกว่าสิขึ้นมาซอยบ้านข่อย กุญแจรถอยู่ไสล่ะ ไปแล้ว ผม ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญขอให้ ขอเอ่อ ให้ เอฟ ซี รับผลบุญน้ำกันนะจ๊ะ เขาเจ้าก็สิแห่ออกมาแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ขึ้นซอยบ้านข่อยเขาก็เลยต้องขี่รถมาลัดเขาเจ้า ไปแล้วไปเต้นไปเลยแล้วไปเต้นแล้ว ปิดร้านแล้วนะ ลืมว่ามันทะลุบ้านข่อยอยู่เด้ เออ มาทางนี้ก็ได้เด้บ้านข่อย มันหนาฝ่าวเลย
กระเป๋า
ไอ้ยะ นี่แอลออนแอลออน เออ นี่ เปิดบ่ แดนเซอร์เก่าแดนเซอร์เก่า เออแดนเซอร์เก่า แดนเซอร์เก่าพี่น้อง
ขอให้เธอจงอุดมสมบูรณ์ไปตลอดนะจ๊ะพอแล้วอาจารย์
จ้าสาธุจ้า
ทำนี้พอแล้ว
โอเคจ้า
จบได้แล้ว สีสีสวยเนี่ย
สงสัยสงสัย ส่งบ่ส่งบ้านบ่
ลงวัด
สาธุน้องกันพี่น้องให้กันสิแห่ร่วมกันหลายๆต้น แต่แต่ผู้ใดสิเฮ็ด อ่า เอาไปทำไร อยู่ในอยู่ในรถหมู่ข่อยเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นแต่เงา เห็นแต่เงาเห็นแต่เงา เอลออนเอลออน เอลออน เออ เต้น
ยกก่อนยกก่อน
โอ้ยอีบอดีเก๊กเก๊กห้วยสาว อ้อยอ้อย อ้อยเอลออนเนี่ยอ้อย นี่ นี่
กางเกงช้างกางเกงช้างเขาเต้นยังไงอ่ะ
เอาเอลออนนะเอลออนนะ
เธอเต้นไม่เป็น ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ เอาจวดนะจวดนะ เฮ้ยจวดนะจวดนะจวดนะเร็ว เร็ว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  มา
ฝากติดตามผลงานการแสดงด้วยแล้วกันในช่องอีสานให้ดีไรนะครับพี่น้องฝากไว้น้ำเนยแล้วกันเด้อกับทีมงานชอช้างมิวสิก
วัยรุ่นวัยรุ่น เอ๊ะ สวัสดีฮะ
ครับ
มาได้ใส่นี่
กันตื่น
อ๋อ เด็กหน่อยมากหลายจริงๆก็ เอ้ยเด็กหน่อยก็ม้วนได้เฮือน คิดแล้ว มาไหมมาไหม ป๊อปปี้ทำอะไร อ่าอ่าอ่า ทำอะไรอ่ะ อ่าถ่ายนี่ไง เนี่ยก็ เฮ้ยบ่ไหวบ่ไหว ล้างถ้วยก่อนข้าวนึง อะไรนะ เออ ล้างถ้วยแล้วก่อนข้าวนึง เออ เสือเขียวๆนั่นผู้ใหญ่บ้านเลยพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบันเหนือ อ้อยอ้อยเอวอ่อนอ้อย อ้อยอ้อยเอวหวานเนี่ยอ้อย อ้อย อ้อยเอวหวานเห็นบ้างเนี่ย บ่ได้ยิน อะไรนะป๊อปปี้ ไปแล้วพี่น้อง หาล้างถ้วยก่อนสิบ่แล้ว เฮ้ยมานี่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 เร็วมาถ่ายรูปก่อนมาดูนี่มาดูนี่ มาดูนี่มาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ เอาพี่ อยากเต้นอยู่ได้ฟังแต่ฟิววันถึง เฮ้เฮ้ เฮ้ นี่ นี่ ไปหาทางสวยก่อนสิบ่แล้ว